พ่อบัวทำอะไรแล้ว
เก่งมากเลย
ก็นั่นนาจี
ไหนตากยังไงกันอีกตากสิ
อย่างนี้เหรอ
อืมเก่งมากเลย ไหนอีก
ว่าบัวได้สองอันแล้ว
โอ้ใครตากนี่ใครตากเนี่ย
ใช่ไหม
หนูตากเหรอคะ โอเคโอเค
พ่อดูนี่บัวได้สองอันอยู่เลย
โอ้ได้ได้ได้เก่ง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 เอาเลยลูกช่วยกันช่วยกันอันนี้กางเกงในนะไม่ต้องตากใส่ไม้แขวนก็ได้เพราะมันมีที่หนีบนะคะเอาไปกองรวมๆกันไว้เดี๋ยวเราไปหนีบข้างเดียว
แต่กี้สโนทำยังไงพ่อ
อื
แต่กี้สโนเอากางเกงในใส่ยังไง
ม ใส่ยังไงก็ไม่รู้อ่ะลองใส่ดู ใส่ดูไหนมา
หนูยังอยากดู
ดูกัน ไหนดู อ่าไปโชว์เลยโชว์เพื่อนๆเลย
พ่อกางเกงกางเกงสโน
อืมเก่งเก่งเก่งโอเค อ่ายังไงต้องทำยังไงอย่างงี้ สมมติเรามีไม้แขวนอยู่ในมือนะนี่
โอ้
ก็ดึงดึงโอ้นี่ดึงดึงเหมือนพ่อนี่ดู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 ดึงเหมือนพ่อนี่นะ
โอ้
ดึงเกงเสร็จแล้วอ่ะไม้แขวนเนี่ย พ่ออยากอ่ะจริงๆเอาด้านไหนก็ได้นะพ่ออยากให้ด้านเนี้ยอยู่ด้านซ้าย
นาที
น่าจะฟังกันอยู่ <laughs> อ่าลองดูแล้วกันอ่าสายทีละข้างนะคะ อ่าได้แล้วเห็นไหม หนึ่งตัว อ่าโชว์เพื่อนๆด้วยโชว์เพื่อนด้วยนี่นี่ดูพ่อดูพ่อโชว์ปิ้งหนึ่งตัวพอได้แล้วไงพี่บัวเสร็จแล้วพี่บัวโชว์เพื่อนๆด้วยนะอืม ลูกหมูอะไร
อืม โอ้
โอ้โห โชว์เพื่อนๆเลยล่ะ <laughs> โอ้อันนี้ยังไม่เสร็จนะ
พ่อ
เสร็จแล้วโชว์เลย
พ่อตะกี้ว่ายังไม่เสร็จแล้วก็โชว์
<laughs> นี่พ่อก็ได้อีกตัวนึงแล้วนะ
พ่อ
ไหนใครได้อีกมาแข่งกัน
พ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อดูในคลิปหนู
จ้ะ ดึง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 เฮ้ยพ่อได้อีกตัวแล้วอ่านี่เสื้อมินนี่บ้าบา
พ่อ มาบ้า เบอร์อะไร
นี่เบอร์อะไรเลยเบอร์อะไรเลย
เอ็กซ์ แอล เบอร์คุณบัว
เอ๊ะ ของของใครแอลของใครยกมือขึ้น
บัว
เร็วเอา ไปเร็วต่อไหนหนูโอ้เสร็จแล้วหนูหลายตัวแล้ว ได้ยังลูกไม่ไปไหนเลย
ได้
<laughs> ไม่ได้เหรอนี่พ่อไปแล้วเนอะนี่ เป็นแต่เล่นพ่อได้อีกแล้วนี่เสื้อใบบัวนะครับแขนกุดนี่ อ่ะไหนต้องช่วยไหม เออไหนอ่ะโอ้
โอ้พ่อ
โอ้ อืมอ่าอ่ะหนูโชว์หนูโชว์หนูโชว์เสร็จแล้วโชว์โชว์อีนี่ใครทำนี่ใครทำบอกเพื่อนนี่นี่ใครทำอ่ะพ่อเหรอไม่ใช่หนูเหรอ เออ เป็นไรคะ กางเกงในเราโยนตรงนู้นเลยนี่โยนไปนี่กางเกงในกางเกงในเออใช่ป่ะเออใช่กางเกงในถ้าเป็นกางเกงในโยนไปเลยเนอะ กางเกงในโอ้ย อันนี้ไม่ใช่กางเกงใน อันนี้เสื้อเออ อ่ะใครเร็วใครทำเสร็จก่อนชนะเอ๊ะ
ใช่เหรอ
นั่น โยนไปตะกี้โอ้ผมเจ็บอยู่ไหนดู
เออ ยังไม่ได้ดูนี่
อยู่นี่ไม่ใช่เจ้านายไม่ใช่ นี่เจ้านายอยู่นี่
เออ
โอ้
เจ๊เจ๊ดูนี่เหรอใช่เหรอ
อันนี้มันเสื้อ เอาใส่ไม้แขวนใส่ไม้แขวน เออเอา เอา ลุยลุยลุย เร็ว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  โย
เจ๊ยายดูนี่
ไปเลย ฮะ กางเกงในเหรอลูก ได้ไหมแขวน เออหัวโขกฮันเนอร์ เอามามา อุ้ยอุ้ย เออ มาเอาโชว์ด้วยโชว์ด้วยไปไหนแล้วก้าสุขาว นี่ช่วยแม่น้ำใครเนี่ย
ปั๊มปั๊มช่วยด้วยนะหนู
มาช่วยพ่อเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว
ดูดูดู
นี่ของใคร จะใส่ไหมชุดว่ายน้ำอ่ะ จะใส่ไหมใส่เร็วเร็วรีบแขวนเร็ว
ใช่
เร็วรีบแขวนเร็ว รีบแขวนเร็วเดี๋ยวพาไปใส่ชุดว่ายน้ำเร็วเอาเชือกเชือกแขวนแขวนเร็ว เออ จัดดีๆจัดดีๆพี่บัว พี่บัวเก่งพี่บัวทำได้โชว์เพื่อนหรือยัง สวยยังเนี่ยแบบเนี้ยได้ไหมเอ๊ เนี่ย
อันนี้ด้วย
อันนี้เชือกที่ไหนเรานี่มันเกล
เออ
เออ อ่านี่
จานโย่
กระโปรง เสื้อเสื้อทำไงเวลาแขวนทำไง ดึงขึ้นมาดึงเสื้อขึ้นมาก่อน
อาจารย์อยู่นี่
โอ้ยมาแล้วแล้วอ้าวเสื้อก็แขนใส่เข้าไปนะคะ
แล้วก็ป้าดาเจ้าด้า
อ๋อจ้าเอลซ่าจ้า มาเร็ว
ของใครอ่ะ
พี่หนู
เหรอ
เอาเร็ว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 
อันไหนดีอ่ะ
อันไหนก็ดีเร็วใส่เลยอ่ะเอลซ่าหรือเปล่า
เอ้าอันนี้
เอออ่ามินเนี่ยนของใครเอ่ย
ของหนูของไม้
นี่ของใครมีเสื้อใคร
ไม้
ไม่ มาพี่พี่หนูเสร็จยัง นั่น มา ใครทำเสร็จก่อนชนะ
จ้า
มีติมด้วยเนอะ
พ่อจ๋าจ้า
โอ้ my god
ใครจะกินติม
พ่อจ้า
อืมเลือกใช้ไม่แขวนแน่ ไม่แขวนแน่
นี่
อ่าโอ้ ไอติมมา งานดีฮะ
อะไรนะ
ไม่มีอะไรค่ะ อ่า จะเดินนี่เสื้อใคร
บัว ไม่หนู
ไม่น้อยอีกละ มา
นี่
นี่แบทแมนของใครเนี่ย
แบทแมน
แบทแมน แบทแมน แบทแมน ไม่หรอก เอา เร็วเร็วเร็วช้าแล้วมันกินไอติมนะเฮ้ย ไอติมไอติมไอติม
อันไหนอันไหนอันไหน
ไหนอันไหนอันไหน ป้าหนูได้ยัง
นี่ไง
ไง ใครร้องเพลงให้พ่อฟังหน่อยสิ เพลงอะไรดีหนูร้องเพลงหน่อย
ช้างเต้นเป็นปูดปูด
ฮะ
ปูดปูด
เอ้ยเพลงอะไรอ่ะ เพลงอะไรอ่ะ
ปูด ปูดปูด
เพลงอะไร
เสือเสือเสือปูด
ปูดปูด
เฮ้อ นี่เนี่ย เนี่ยพ่อได้แล้วเนี่ยตัวเองเอาคอขึ้นเสื้อขึ้นมาก่อนสิ คอเสื้อไปไหน อันนั้นมันชายเสื้อแล้วคอเสื้ออยู่ตรงนี้ นี่เราไม่แขวนใจนี่คอเสื้ออยู่นี้ มีก่อนอ่ะ ใส่ยังไง
แดงแดงแดงพ่อดูนี่
แดงแดงเฮ้ โชว์เพื่อนหน่อยโชว์เพื่อนหน่อยนี่ใครทำนี่ใครทำบอกสิ นี่ใครทำบอกเพื่อนนี่อ่ะพ่ออีกแล้วเหรอไม่ใช่หนูเหรอ สองตัวแล้วเนาะ
เอาตัวไหนดี
อ้ายกางเกง กางเกงนายโยไปไหนบุ่ม บุ่ม โหอันนี้อะไรเจียว
ใน
ในเจียวที่ไหนเราเนี่ยเจียวใน เจียวในภาษาอังกฤษคือเอ้ยภาษาภาษาอังกฤษอะภาษาไทยก็คือกางเกงในนะจ๊ะในกำเมืองเจียวใน โอ้ อ้าวโยนไปไหนอะ โยนไปทำไมอะ โอ้ อยากหัวเราะอะไรอะ เออ เร็วเร็วเร็ว อันนี้คือผ้าเช็ดตัว ตัวน้อย
ใช่พี่
ฮะ เออ
ถ้าที่เหม็น
เออใจใจใจ
แดง
เออสักตัวก็ตัวกางเกงกางเกงแล้วก็บะใส่อ่ะ
แล้ว
ไอ้ล่อนี่
พูดพูดเอ้ย
เนี่ยได้แล้วเนี่ยเจียวเนี่ยก็ไม่แขวนมาใส่แหละมันก็โชว์อยู่นั่นเนี่ยเนี่ยนี่ นี่นี่ แดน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  เอ้ยโนสู้สู้โนสู้สู้เอ้าโนสู้สู้
อันไหนตรงคออ่ะ
ดูหน่อย ฮะ
อันไหนตรงคอ
อืม เออตรงที่มีกระดุมไหมลูก อ่าหยิบมาหยิบคอเสื้อมาเก่งมาก เก่งมากโชว์เพื่อนด้วยโชว์เพื่อนด้วยโชว์เพื่อนด้วย โชว์เพื่อนด้วย
ยังไม่เสร็จเลย
โอ้ยยังไม่เสร็จเลย
ไปแก้เสร็จเลย
อืม ช่วงนี้ก็อยู่บ้านกันนะคะโรงเรียนปิดนะคะก็
ไม่นอนน้ำตาแล้ว
ด้วย โคโรนานะจ๊ะไม่ได้ไปไหนกัน ก็เล่นน้ำที่บ้านนี่แหละ
ยังยาปุ๊บปุ๊
มีอะไรก็ช่วยๆกันทำ
ด
อ่า
เสื้อปุ๊ดปุ๊ด
โอ้
ชุดที่เหม็น
ช่วยไปน้ำใครเอ
ไม่นอน
ชุด่
ย
น้ำตาแล้ว
เต้นมา
ไหนโชว์เพื่อนด้วยโชว์เพื่อนด้วย <laughs> โชว์เพื่อนด้วยโอ้ ตบมือให้น้องหน่อยพี่ว่าตบมือให้น้องได้แล้วตบมือให้น้องหน่อย เออ ดังอย่างไรเนี่ยเก่งไหม เก่งไหม สุดยอด เออ ตบมือให้ใครดี
ตบมือให้ปุ๊ด
อันนี้ใครทำ
ตั้งเป็นบท
อันนี้ใครทำ
ปุ๊ดปุ๊ด
ป่อ
พ่ออีกแล้วเหรออ่ะเจาะบอกเพื่อนบอกเพื่อนโชว์โชว์เพื่อนนี่ใครทำคะบอกสิ
เรียน ป่อ
พ่อทำ พ่อ พ่อกำเมืองก็คือพ่อนะคะบิดานี่เองจ้ะ
ป่อ
บิดาอะไร
โอ้
เดี๋ยวไหนไว้ไหนจงไปจงไปก็คือโยนไป
อยู่ที่
เดี๋ยวไหนไปไหนจงไปจงไปก็คือโยนไป
ไหน
อ่านี่เสื้อกล้ามของไผ่
วันนี้
นี่ของไผ่นี่
พ่อดูนี
ของไผ่นี่ก็คือของใครนี่
่ พ่อดูนี่
โอ้ยไปไหนโยนไปไหน โย หนึ่งสองสาม โอ้
พ่อดูนู่น
เดี๋ยวไหนมาใส่โอ้
พ่อดูนู่นของ
โอ้
คือ
เดี๋ยวนะฮะ
สุดยอดไปเลย
เดี๋ยวบายบายนะเดี๋ยวไปว่ายน้ำกันนะโอเคไหม
โอเค
ไม่ได้ไปไหนก็ว่ายน้ำกันที่บ้านนะจ๊ะ อืม
บ้า
อืม เฮ้อ โชว์เพื่อนด้วย อี ทำไปได้ อืมนะ
จีเจ๋อเจ๋อเจ๋อจี
อ่าใส่ดีๆลูกใส่ดีๆ อ่าได้กี่ตัวแล้วฮะมัวก็ไข้หัวน่ะ มัวก็ไข้หัวแปลว่ามัวแต่หัวเราะนะจ๊ะ
เราไม่นอนน้ำตาแล้ว
แล้วหนูน้องได้แล้วน้องหนูทำได้แล้วนะครับกางเกงในไว้ไหนนี่กางเกงใน ก็ไข้หัวอย่างเดียวนะ นี่เสื้อกล้ามใครเนี่ย
พ่อไม่อยากเดินเลย
เสื้อกำ
ว่ารัก
แม่หรือว่าพ่อ
พ่อจ๋านี่เราจำได้
มันตัวใหญ่แล้วป่ะ
แม่อ้นของแม่อ้นของแม่อ้น
แล้ ว
อ๋อพี่บัวใส่ของไม่อ้วนได้เหรอโอ้โห ยืมมาลูก
ก็ใส่หนังยางอ่ะ
ของพี่วัว
เอาพี่บัว เจ้านายไว้ไหนเจ้านายไปปุ้นโจ้งไปปุ้นโจ้งไปปุ้นก็คือโยนไปปุ้นโยนไปทางโน้น
ว้าว
สวยไหมอ่ะ คิดว่าสวยไหม อ่าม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 า
เจน
อ่ากางเกงถูกต้องใส่ไม่แขวนยังไง
พอเรารับเลยเลยเหรอ
ไอ้เจ้าเนี่ยเลยนะ
ไม่แขวนจะหมดแล้วอ่ะ
โอ้ย ไม่ใช่ใส่ไม่แขวน พี่พ่อไม่เข้าใจใช่ไหม ท่านไง โอเคละพ่อไปเอาไม้แขวนเพิ่มดีกว่าเอาใส่ทั้งหมดแล้ว
นี่ใหญ่
ใหญ่ยังเร็ว
โอ้
เอา
นี่ นู่น
นี่ อ้าวสนุก
โอ้ เอาไปทิ้งหมดเลยเราอ่ะ อืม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  อืมอืม
วัวด้วย
อืมอ่า
ดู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 
อ่า ปล่อยพลัง อ้ว
ไหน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 
อ้ว เน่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  เออไปเออมันเลี้ยวแล้วฮันเออ พลังเขาเยอะจริงๆบ้านนี้มีแต่ยอดมนุษย์
อันนู้นที่ที่ อะไร ปู
ตอนนี้กัปตันอเมริกันไม่อยู่บ้าน
อันนู้น ที่ที่
อยู่แต่นี่ตัวอะไร
อาจารย์ที่ที่
มันไม่
Wonder Woman ทำท่าใส่กล้องดิ Wonder Woman หนึ่งสองสาม หนูหนูทำท่าใส่กล้องเหรอแปลงร่าง
พี่หนูเป็นแบ็ควีโด
Black Widow เหรอ
เหรอปืนปืนปืน
หนู Black Widow แปลงร่างไง แปลงร่างไงบอกเพื่อนๆเหรอแปลงร่างไงแปลงร่าง
ทำนี้สิพี่หนู
เออเออ
ทำสิ
เป็นที่ควักคีโม
ตอนเนี้ย
โอ้ย Black Widow แปลงร่าง พี่บัวแปลงร่างให้ ให้น้องสโหนดูสิแปลงร่างเพื่อนๆดูมันอยู่ตรงนี้สิ แปลงร่างเป็น Wonder Woman หันไปนู้นหนึ่งสองสาม หนูทำไง หนูแค่ขี้มูกเลย Wonder Woman เออไม่ใช่ Black Widow หรอ แค่ขี้มูก
ไอรอนแมน
เอาไปไอรอนแมนเหรอบอกเพื่อนที่ไปไอรอนแมนบอกเพื่อนดิ
อุ้ย กูด
บอกเพื่อนดิไอรอนแมนบอกในกล้องสิ
อะไร
เป็นใคร พูดดังๆดิพูดตรงนู้นพูดตรงนู้นพูดตรงนู้น
หนูหนู
พูดตรงนู้นนี่ฮะไอรอนหนู <laughs> มีเลย
หนู
ไอรอนโนโนแต่แค่ขี้มูกทำไมไม่แค่ไม่แค่บอกเพื่อนเราบอกเพื่อนเป็นไอรอนโนอีก เออ
หนู
แปลงร่างเราแปลงร่างไงอ่ะ
หนูหนู
หลบแล้วเรียบร้อยครับ
หนูหนูไม่ใช่
พรางตัว
ไอ้น้หนู
บ้านนี้มีแต่ซูเปอร์ฮีโร่ ไอรอนแมนก็มา
ชื่อ
โอ้มีอะไรอีกมีตัวอะไรอีกพี่บัวบอกเพื่อนที่มีตัวอะไรบ้างแปลงร่างมีตัวนั้นให้เพื่อนดูหน่อย
กัปตันอเมริกา
แปลงร่างไงกัปตันแปลงร่างไงแปลงร่างให้ดูหน่อย แปลงร่างให้เพื่อนดูหน่อยนู่น
ชื่อ
อุ้ย
ชื่อ
อุ้ยอะไรอีก
ฮะ
อะไรอีก
ที่เหม็น
อ่าเฮ้ย นี่ว่ะ ไอรอนแมนแปลงร่างไง
เอ๊ะ
อ๋อนู่นกะบอกเพื่อนนู่นกะ ทอเรายังไงทอ
เทพเจ้าสายฟ้า
อ๋อเหรอ อืมอืมชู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 อยู่หลังหัน
แล้วก็มีปูปูด้วย
นะ
ปูปูด้วย
พูดพูดด้วยสิ เพื่อนพูดไปทางโน้นดิ
มีปูปูด้วย ซุปเปอร์ฮีโร่ปูปู
ซุปเปอร์ฮีโร่พูดพูด เหรอเออ นั่น ช่วยไว้น้ำใคร
ช่วยนะบัว
โอ้
ว่ายน้ำอ่ะ
ฮะ
ว่ายน้ำ
ยังไม่ไหวยังไม่ไหว เดี๋ยวรอช่วงบ่ายๆก่อนตอนนี้ยังไม่ไหวค่ะ ใครเป็นเด็กดี
ดูดู
ใครเป็นเด็กดี
พ่อดูนี่
สักคนเลยโอ้
เยอะเยอะ
อ๋อ
จริงได้ละ
เรียบร้อย
เอาทับไปเลย ก็ไม่ไหวหน่อย
ยังไม่สวยหน่อยนะ
เออ
โอเอโอเอ
ดูนี่
โอ้
พ่อจะดูนี่
ดูนี่ดูนั่น
พ่อ
โอ้กางเกงใน เดี๋ยวนายมาทำแล้วเดี๋ยวนายมาทำแล้ว
พ่อได้แล้ว
เก่งมาก
พ่อน้องเบบี
อืม
ไปลงได้เลย ไปลงได้แล้วเหรอ
อืม
อะไรอาเจียป้าป้า
พี่หนูช่วยด้วย
ป้าป้าเจียมา
อืม ปิดประตูด้วยออกมา
อย่าลืมกดติดตามช่องลูกหมูสามตัวด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ
ไป ป้า
บ๊ายบาย
ป้า